หลายคนนะครับ เวลาได้แมวมาไม่รู้จะให้น้องชื่ออะไรนะครับผมคลิปนี้นะครับจ๊ะเอ๋ channel ก็จะมีชื่อน่ารักชื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับผมประมาณ 30 ชื่อนะครับ แมวตัวนี้คือลูกตาลนะครับผม ลูกตาลนะครับ พี่สาวเป็นคนตั้งนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ มาเริ่มจากชื่อที่หนึ่งเลยนะครับ ลูกตาลนี่เป็นของแถมไหม <laughs> ชื่อแรกคือทองนะครับ ทองนะครับ ชื่อน่ารักมากเลย แล้วก็เป็นสิริมงคลมากเลย2ทองเหลืองนะครับ ทองเหลือง3ลายทองครับ ลายทองนะครับทุกคน4มีทอง คำว่าทองเนี่ยนะใครๆก็ชอบใช่ไหมครับทุกคนยิ่งช่วงนี้ยุคนี้นะครับ ทองราคาแพงมากเลยนะครับ แล้วก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ มีทองนะครับ แล้วก็สีทองนะครับ5เนาะ5สีทองนะครับผม6เงินชอบเงินไหมครับทุกคนเงินน่ารักนะ7มีเงินด้วยเนาะทุกคน มีเงินนะครับมีเงิน8นับตังนะครับผม8นับตัง9มีตังนะครับ10ถุงเงินนะครับถุงเงิน11ถุงทองนะครับ12โชคนะครับใครชอบโชคมาก <laughs> อยากมีโชคไหมฮะทุกคน โชคนะครับเมื่อก่อนผมเคยมีนะแมวตัวหนึ่งชื่อโชคนะครับเป็นตัวผู้นะครับ13มีโชคนะครับ14นำโชค15ทองม้วนแหมน่ารักนี่นะ ทองม้วนกินได้ด้วยนะครับ <laughs> แต่เป็นชื่อแมวก็น่ารักตะมูตะมินะครับทองม้วนนะครับ16หมอนทอง17สตางค์นะครับ18 money money ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็คือเงินนั่นเองนะครับ money น่ารักดีเนาะ19 lucky นะครับ lucky โชคดีมากๆนะครับทุกคน lucky โชคดีมากๆเลยนะครับโชคดี20นะครับแจ็คพอตโอ้โหใครมาแจ็คพอตนะครับแตกแสนแตกล้านเงินล้าน <laughs> ร้อยล้านพันล้านนะครับหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านนะครับผม แจ็คพอตแตกนะครับขอให้ท่านผู้ชมที่น่ารักของผมเนี่ยโชคดีมีความสุขกันทุกคนเนาะ อ่ะ21นะครับดวงดีนะครับ22คุณนายนะครับคุณนาย23มารวย24พร้อมเพย์แหม อินเทรนด์มากเลยนะพร้อมเพย์24พร้อมเพย์25เฮงเฮงครับทุกคน26ดอลลาร์นะครับดอลลาร์ดอลลาร์ดอลลาร์ ดอลลาร์นะครับ27 diamond นะครับ28น้ำเงินนะครับน้ำเงิน29พลอยใสนะครับผม30น้ำเพชรนะครับ <laughs> แถมให้อีกเป็นเพชรจรัสแสงก็ได้นะครับ ขอบคุณพรีเซนเตอร์วันนี้นะครับหนูอยู่คนเดียวนะลูก ลายเขาน่ารักมากเลยนะครับ เมื่อก่อนผมเคยมีแมวสีแบบนี้ลูกชายเอามา ลูกชายเอามา ลูกชายตั้งชื่อว่ามีตังน้องมีตังนะครับสามสีแบบนี้นะออกลูกนะครับ ออกลูกมาทั้งหมด สาม ชื่ออะไรลูกชายให้ตั้งชื่อว่า มีเงินมีทองนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าถุงเงินนะครับ ถ้าเกิดไปดูคลิปเมื่อประมาณ3 ปีก่อนนะจะมีเงินกับมีทองแต่ถุงเงินเข้าไปก่อนเขานะครับมันก็เลยไม่ได้ลงคลิป คือเขาโดนสุนัขนะครับ ข้างบ้านน่าสงสารมาก ถุง ลายทองนะครับ ลายทองก็ดีนะทุกคน แถมให้อีกชื่อหนึ่งคือลายทองนะครับผม ชอบมากเลย ไม่ใช่แถมดิลายทองนี่เป็นชื่อที่3เนาะ นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ แมวลูกตาลเป็นนางเอกนะเนี่ยลูกตาลเนี่ยพี่สาวเป็นคนตั้งชื่อนะลูกตาล เป็นนางเอกเลยนะครับ ได้หลายหมื่นวิวเลยในคลิปสั้นคลิปช็อตนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุขในการเลี้ยงแมวนะครับ เพราะว่าการให้ทานจะได้มาซึ่งโภคทรัพย์นะครับ การทำทานกับสัตว์ นั่นก็คือเป็นการให้ทานอย่างหนึ่งเป็นเมตตานะครับ ผมวางจิตให้ละความตระหนี่นะครับให้ไม่หวังผลตอบแทนนะครับ แล้วก็บางรายการเนาะก็บอกว่าแมวเนี่ย เป็นชาติสุดท้ายแล้วเขาใช้กรรมใช้เวรมาหมดแล้วเป็นชาติสุดท้ายภพต่อไปก็น่าจะไปเป็นเทวดานะ เราอาจจะได้เลี้ยงเทวดาน้อยๆอยู่นะครับ ทุกคนโชคดีมีความสุขในการเลี้ยงแมวครับ บ๊ายบายที่ลูกตาลบ๊ายบายมองกล้องด้วยลูกมองกล้องมองกล้อง สวัสดีครับ